วันนี้นะคะเราจะมาฝึกท่าออกกำลังกายง่ายๆในท่านอนกันค่ะ เริ่มจากนะคะการยืดเหยียดก่อนเลย ถ้าใครมีปัญหาตึงอยู่นะคะ ก็สามารถยืดเหยียดท่านี้ได้เลยนะคะ กางแขนออกด้านข้างลำตัวนะคะ เท่าที่ไม่มีอาการเจ็บอะไรเลยเนาะ อ่า ครอสขาข้ามลำตัวมานะคะ หนึ่งข้าง หายใจช้าๆ ถ้าใครทำแล้วไม่ตึงนะคะ หรือว่ายังตึงน้อยๆอยู่เนาะ สามารถเหยียดขาออกมาช้าๆนะคะ ยืดกล้ามเนื้อหลังขาได้เลยนะคะ อ่า จากนั้นนะคะ สลับทำทั้งสองข้างค่ะ ขาหนึ่งข้างนะคะ เหยียดออกขาอีกหนึ่งข้าง ครอสข้ามลำตัวไปเลยค่ะ ท่านี้นะคะ สำหรับคนที่มีอาการตึงข้างขาเอวนะคะ และอกยืดได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาเริ่มกันด้วยท่านอนหงายเลย ฝึกกล้ามเนื้อรอบข้อเข่ากันนิดนึงนะคะ ด้วยการเหยียดเข่าขึ้นและลงช้าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นการช่วยประคองกล้ามเนื้อหน้าขารอบเข่าได้ดีค่ะ ลดอาการปวดเข่าได้ด้วยนะคะ ทำช้าๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เรามาต่อกันด้วยท่าแคมเชลนะคะ ฝึกกล้ามเนื้อก้นด้านข้างกันนิดนึงค่ะ ด้วยการงอตัวขึ้นมาแบบนี้นะคะ ประคองตัวช้าๆนะ เราจะไม่ยกขาขึ้นจนตัวบิดนะคะ ทำช้าๆนะคะ อาจจะมีอาการสั่นได้เล็กน้อยไม่เป็นไรนะคะ หายใจเข้าและออกได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ต่อกันด้วยท่ากรูดบิดค่ะ วางขานะคะ กว้างเท่าช่วงไหล่เราเลย อ่ะ จากนั้นนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก แขม่วท้องดันก้นขึ้นแบบนี้เลยค่ะ หายใจเข้าวางลงช้าๆนะคะ ท่านี้เป็นท่าบริหารก้นนะคะ ถ้าดึงขึ้นนะคะ แล้วรู้สึกปวดหลังนะคะ หรือหลังแอนมากเกินไปเนี่ย แปลว่าเราเกร็งท้องไม่พอนะคะ สามารถลดระดับการยกก้นได้น้อยกว่านี้นะคะ อ่า ทำช้าๆได้เลยค่ะ สิบครั้งได้เลยนะ หายใจเข้าและออกดันขึ้น ต่อมานะคะ เป็นท่าฝึกการทำงานของแกนกลางและหน้าขานะคะ ยกขาขึ้นกางแขนออกทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ ดรอปขาลงช้าๆแล้วดึงขึ้น ลงช้าๆแล้วดึงขึ้นนะคะ อ่า ทำสลับกันได้เลยค่ะ สองข้าง ยี่สิบ ครั้ง อืม แกนกลางและหน้าขาจะได้แข็งแรงด้วยค่ะ ท่ายืดก้นและขาหนีบนะคะ อ่า เริ่มจากชันเข่านะคะ ไขว่ห้างขึ้นมาหนึ่งข้างค่ะ จากนั้นนะคะ ยกขาขึ้น ดึงขาเข้าหาลำตัวนะคะ ประคองแขนทั้งสองข้าง ใต้ข้อพับเนาะ หายใจเข้าออกปกติเลยค่ะ ถ้าใครมีอาการตึงก้นตึงขาหนีบนะคะ สามารถยืดข้างนี้ได้เลยนะคะ สลับทำได้ทั้งสองข้างเลยนะคะ ถ้าใครมีอาการปวดเข่าทำแล้วปวดเข่าท่านี้เว้นไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ต้องทำเนาะ อืม หายใจเข้าออกช้าๆนะคะ สลับทำสองข้างค่ะ ค้างไว้ได้เลย ท่านี้นะคะจะช่วยฝึกการควบคุมแขนกลางในมุมหมุนนะคะ ถ้าใครมีอาการปวดหลังนะคะ ด้านข้างสามารถทำท่านี้ได้ด้วยนะคะ เราจะมาเริ่มกันจากชันเข่าขึ้นนะคะ ยกขาขึ้นทั้งสองข้างนะคะ แขนสองข้างกลางออกข้างลำตัวนะ อ่า ถ้าใครมีปัญหาเจ็บไหล่ไหล่ติดอาจจะกางแคบกว่านี้ได้นะคะ ไม่เป็นไร หายใจเข้าลึกๆนะคะ หายใจออกบิดตัวลงค่ะ อ่า หายใจเข้าดึงขึ้น หายใจออกบิดตัวลงนะคะ อาจจะมีอาการตึงขาด้านข้าง ตึงหลังหรือว่าตึงหน้าอกได้นะคะ ท่านี้ ถ้าใครมีอาการตึงพวกนี้ยืดได้เลยค่ะ